สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาหลีกินดี ชากิจ้า วันนี้เจ้าหม้อแดงอีกแล้วค่ะ หม้อไฟอยากกินอะไรร้อนๆนะ แม้ว่าอากาศจะร้อนแล้วก็ตาม วันนี้นะคะขอเรียกว่าเป็นอะไรดี ต้มเส้นรวมมิตรหมูละกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีทั้งเล้งกระดูกหมูนะ มีสามชั้นสไลด์ แล้วก็ตับหมู แล้วก็หมูเด้งค่ะ ผักไม่มีอะไรเลย เห็นกวางตุ้งดอกสวยๆ ก็คืออยากทานแค่นั้นเลยจริงๆ ผักอยากทานอะไรใส่เลยนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้นค่ะ ขาดไม่ได้นะ พริกสีสันสวยงามให้อร่อยด้วยแหละ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ซอสค่ะ นะ หม้อขนาดนี้ฟ้าจะใส่สักครึ่งขวดนะคะ อืม เวลาทำก็คือชิมเอานะคะว่าเราชอบรสจัดยังไง ก็คือถ้าชอบรสจัดก็ใส่ซอสเพิ่มแค่นั้นค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ทุกอย่างมันสลดแล้วก็สุกนะ แล้วเดี๋ยวเรามาทานกันค่ะ แต่ก่อนอื่น ก่อนทานข้าวค่ะ น้ำกระเทียมดำสกัดนะ ยังสั่งกันได้ค่ะ ตัวนี้ซองละ แปดสิบเก้า บาทนะจ๊ะ อืม อมเปรี้ยว อ่ะ เดี๋ยวรอสุกแล้วมาเจอกันใหม่จ้ะ และตอนนี้ก็พร้อมกินแล้วจ้า มาทุกคนมากินข้าวพร้อมกันนะคะ ให้ฝ้ายนั่งกินเป็นเพื่อนนะคะ ขอสวยมากเลยเดี๋ยว ขอให้มันโดน เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็คงโดนความร้อนของมันเองแหละ น่ารัก มาค่ะ ร้อนมากเลยตอนนี้ กลัวใจมาก คือโอป้าเป็นคนทานร้อนได้ แต่ฝ้ายอาจจะทานไม่ได้เท่าไหร่นะ วุ้นเส้นหนึบๆนะ
잘 먹겠습니다.
อืม ใช่หมอเกซึมนี่นะเออ เราก็ไม่ตัดวุ้นเส้นก่อนเนาะอย่ากระเด็นโดนเรานะ จับให้มันคลายความร้อนหน่อย เหมือนแจ่วฮ้อน อารมณ์แบบแจ่วฮ้อนเกาหลีอะ
Coming.
อืม โอปป้าชอบให้ใช้อันนี้ นางเห็นเราใช้ถ้วยนางบอกทำไมไม่ใช้อันนี้ล่ะ โอ้หลายชิ้นจัง Can you help? อ๋อ เบคอน ใครชอบทานเปรี้ยวนะคะ ใส่มะนาวเพิ่มได้นะ มันก็จะเป็นเหมือนต้มยำ แต่บ้านนี้ไม่ค่อยชอบทานเปรี้ยวค่ะ มันร้อนอ่ะ ไม่ไหว ทานร้อนแบบคนเกาหลีไม่ได้จริงๆอ่ะ โอปป้านี่ที่หนึ่งเลยอ่ะ ซดได้เลย เติมวุ้นเส้นมาค่ะ นี่ ให้ดูความร่อน เนี่ยเนื้อหลุดออกง่ายมากเลย มากินกันต่อโอปป้า You want soup? Just scoop. สกู๊ป
One more. Thank you.
สำเนียงไทยมากจ้ะ สกู๊ป
Mm.
แซ่บ โอ้ยร้อนร้อนอยากจะแทะ ถ้าแทะบอกเลยดูไม่จืดอะ The bone is so good อะ but
Too hard to handle.
it's not look pretty is if I เอาเอาเอาเนาะ ทุกคนคงไม่อยากจะดูแทะกระดูก ก็ยังคงไม่ตัด ก็จะเจอชะตากรรมแบบนี้
Okay. Hop. Oh.
This one still hot. Be careful.
Careful.
เหงื่อไหลอยู่เนี่ย เดี๋ยวค่อยแทะ เนื้อยังอยู่ตรงขอบๆเยอะมาก เนาะ เหงื่อท่วมหลังเลยค่ะ แต่มันต้องกินแบบร้อนๆเนี่ยแหละ โอเค one last bite.
ทำไงดีไม่ได้ครึ่งของกระเพาะเลย ทำไมกินกันจุขนาดนี้ not full at all เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะขอตัวไปทานต่อให้หมดก่อนนะคะ อยากแทะกระดูกมากเลย ก็เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอยติดตามชมคลิปของเราสองคนทั้งทางช่องทาง YouTube นะคะ แล้วก็แฟนเพจบน Facebook นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ See you next time
안녕。
อันยอง